โอ้โห
お前は本当、
ติดติดปุ่มไม่ให้กูพักเลยใช่ไหมฮะพี่ชาย
パピーにそっくりあるな。勝手に飛
โอเคครับทุกท่านพี่เกมเราจะมาเล่นเกม GINTAMA RUMBLE ใน part ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ไป
さて、
ยังอยู่กันกับ
やるか。
การลอบสังหารโชกุนนะครับ อันนี้มาของคางุระกับอีมุยบ้างครับ ไม่ใช่อีมุย
ふむふむ。
ไม่แล้ว
久しぶりに再会した兄弟への挨拶がげんこつだなんて、
พี่น้องไม่เจอกันตั้งนานทักทายกันด้วยกำปั้นงั้นเหรอ
少しはやとらしくなったじゃないか。
ทำตัวสมเป็นเผ่ายาโตะดีเนี่ย
お兄ちゃんは嬉しいぞ。
พี่คนนี้ดีใจมากเลย
だけど一つダメ出し。
ติดอยู่อย่างนะ
お兄ちゃんに対して
ก้าวร้าวกับพี่ชาย
図が高い。悪いけどお兄ちゃんは社会人。
แต่พี่มีงานที่ต้องทำกำลังยุ่งเลย
忙しいんだ。
どこ行くあるか。
จะไปไหนอ่ะ ศัตรูของแกไม่ใช่ประเทศนี้
お前の相手は国なんかじゃない。
อัวต่างหาก
私ね。バカ兄貴には
พี่ชายบ้าๆแบบนี้อ่ะเหมาะสำหรับการทะเลาะกันแบบ
国取り合戦より兄弟喧嘩の方がお似合いある。
พี่น้องมากกว่า มันซัดซะเต็มเหนียว
言っただろ。
ข้าบอกไปแล้วเนี่ย
どこ行くの？
จะไปไหนน่ะ
マミーを置いて
พี่จะทิ้งแม่แล้วไปไหนอ่ะ
どこ行っちゃうの？
うせろ。
เกะกะ ข้าไม่มีธุระกับพวกที่อ่อนแอ
弱いやつに用はない。
เออหน้าเข้มเสียงเปลี่ยนด้วย นั่นน้องนั่นน่ะเอ้ย แผลแผล
ずっとかばってたあるな。
คิดว่าอัวไม่รู้เหรอ ว่าเรือเป็นคนยังไง
私にお前の癖が見抜けないとでも。
อัวไม่ใช่น้องสาว
私はもう、お前の知ってる
ที่เจ้าน้ำตาอีกต่อไปแล้ว
泣き虫の妹じゃないある。
ไม่ใช่น้องที่อ่อนแอที่ทำไม่ได้
去ってくお前の背中を見つめるだけの弱虫の妹じゃないある。
และได้แต่มองที่จากไป
この国が、
ประเทศนี้
この星が、
ดวงดาวนี้ ทุกคน
みんなが
สอนให้อัวรู้
教えてくれた。人の強さも、
ว่าคนที่แข็งแกร่งและคนที่อ่อนแอเป็นแบบไหน
人の弱さも、人の儚さも、人の尊さも、みんなこの侍の星が
คุณค่าของคนเราทุกคนบนดาวแห่งซามูไรนี้สอนให้อัวรู้จากเรื่องนี้
私に教えてくれた。私は、
อัวก็คือ
この星で生まれたカグラール。
คางูระคนที่เกิดบนดาวดวงนี้
誰にも私の故郷を好きにはさせない。
จะไม่ยอมให้ใครมาทำลายบ้านเกิดของอัวหรอก
カムイ！
คามุย
私はもう、
อัวจะไม่มีวัน
お前にも自分にも負けない。
แพ้ลือและตัวเองอีกต่อไป
今度こそ、
ครั้งนี้ล่ะ
お前を
จะต้องหยุดเอาไว้ให้ได้
止める！
อือ เอายาโตะตีกันเองครับ พี่น้องบ้าพลัง แล้วจะได้อ่าโอเคดีนะไปเก็บมาบ้างแล้วนะครับ ก็เยอะอยู่นะ โอเค ได้สักสิบก็ยังดีสินะ
強くなったある。
ฮ่าไม่ถึงจะได้สักหลอดหนึ่ง เอาละ part นี้แต่ตึงมือแน่ๆเนี่ยไม่ได้อะ เอาอันนี้ไปละกัน เอ่อ buff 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 นี่ จะได้ใช้ท่าไอ้นี่ได้นะครับตัวฟ้าน่ะ โอเคสู้กันหนึ่งหนึ่ง
とっとと始めるね。
ลุยกับคามุย พี่ชาย มา คางุระจัง เผ่ายาโตะนะ ยังอยู่ที่เดิมสะพานพังไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งพวกชินเซนงุมินะ พวกคอนโดกับอ่าชื่ออะไรนะฮิชิกะตะ อืมที่กว้างๆนะ แต่ให้สู้นิดเดียว มารอบนี้ไม่บ้าข้างเว้ย
ぶっ飛ばさる。
ลุยเอออุ้ยโอ้โหมันเก่งมันเก่งเดี๋ยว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 อะไรวะน่ะ
しぶといね。我が妹ながら
เออเออโอ้ยอ่ะโอ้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 โห
誰に似たんだ。
お前は本当
เตะกูติดมุมไม่ให้กูพักเลยใช่ไหมฮะพี่ชายพี่ชาย
パピーにそっくりあるな。勝手に飛び出して
พี่ชายอ้าไม่โดน
勝手に暴れて、
เอา
そろそろお前のわがままにもうんざりある。
เอาโอ้ยโอ้ยเราโดนนี่หว่า โอ้ยอ่ะเออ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 
言ってくれるね。
เอาสิเฟยเอาสิเฟย
弱いままのくせに。
極めし鬼。
มึงฟาดทำไมฟาดทำไมอุ้ยอุ้ยเอาดิเอาดิสวนไปดิสวนสวน
下道丸でござる。
หมุนติ้ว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 เออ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 เฮ้ยอย่า คามุย ตายไปซะ นี่เรานี่ไงเราฮะ กระจุย กระจุยเอาดิเอาดิไม่มีตัดเหมือนกับไอ้พวกบรานั่นใช่ไหมเออเออไม่มีคัสซีนลัดใช่ไหม ไม่มีแบบหยุดเลือดใช่ไหมฮะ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 เอาไม่ให้พักเลยเว้ยไม่ให้พักเดี๋ยวมันก่อนเตะโอ้ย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  เออเออเอออะไรกูอยู่ทางนี้เออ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 เอา มีจริงๆด้วย
か
ขามุย
どうした？
เป็นไร
そんなんじゃ俺は止まらないよ。
แบบนี้ก็หยุดข้าไม่ได้หรอก
お兄ちゃんとじゃれ合うには、
แต่จะมาหาเรื่องพี่เนี่ย
あとひゃっぽくらい足りなかったね。
ฝีมือของเธอยังห่างเป็นร้อยเก้า
パピーギの短足のお前ならな。
มือน่ะมันขาสั้นเหมือนกับพ่อ
マミーギのモデル体型の私なら
แต่แม่กับอัวน่ะเหมือนกัน
一歩で足りる。
เพราะงั้นแค่ก้าวเดียวก็พอ
勝負はこっからある。
การต่อสู้มันเพิ่งเริ่มเท่านั้นไอ้พี่บ้า
やれやれ。
ไม่ไหวไม่ไหว
本当にバカな妹だ。
เธอนี่มันโง่จริงๆรู้จักศัตรูถือเป็นพื้นฐานในการต่อสู้
戦いの基本は敵を知り、己を知ることさ。よく見ろ。
ดูความยาวของขาตัวเองให้ดีๆก่อน
己の股下の長さ。お前の敵を。
แล้วก็ศัตรูด้วย เอื้อหัวขาด
敵は
ศัตรูน่ะ
前だけにいるとは限らない。
ไม่ได้อยู่แต่ตรงหน้าเธอเสมอไปหรอก
こ、こいつら。
เจ้าพวกนี้ อืม พวกเทนโดชู เฮ้ยพวกเทนโดชู อ้าว อ้าวแล้วกลายเป็นเพื่อน
あちゃお
กันเฉยเลยเออเออเออมา
天使模様。うん。
มามา
幕府が来たの。
เยอะนักใช่ไหม
勝負はお預けだ。
อย่า
神楽。
อย่าอย่าอย่า อย่า
なんだと。
เฮ้ย
神楽。
เออโอเค
ここを嗅ぎつけられたの。
ไม่ต้องตามไม่ต้องตามอืมเราไม่สนิทกันเราไม่สนิทกันขนาด
戦ってるのは俺たちだけじゃ。
たばきんちゃん。
นั้นนะ ไปพ้นเลยไปเออเออเออจริงจังโดนกระซวกไปแล้วมั้งเออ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 
さっさとこいつらを片付けるぞ。
仕方ないやろ。
อย่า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  อ่า
来いよ。
อ่า เอาเด้เอ้ยเย้ยตีเข้าไป ตีมาเข้าไปใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอเคกล่องให้เก็บเพียบมีกล่องให้เก็บ เพียบเลยนะเนี่ยเออ
私にかなわ私
เออ มา
変わるために戦う。
โอเคลุยต่อ
私の大切な
ลุยอย่างต่อเนื่องไป
もう一人の主よ。
ไปไปไปอย่าอย่าอืออือ
終わり。
เนี่ย มา ต่อย
これで決めるある。
เออ เอาแป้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  กระโดด อือตูม อ่ายิงมันซะไปไกลเออตอนต่อยมันเลยไม่ค่อยโดนใครโถยโถยขโมยโถยโถยยี่ขอละกันกองเนี้ยเออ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 ฟาดเข้าไปเออ เออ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 ตีตียับตียับมามาเออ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 นาราคุเหรอ ไอ้พวกอารามนาราคุเข้ามา เออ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 เมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ยโอ้โหมาแล้วเว้ยผู้นำมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยหลายตัวซะด้วยอ่าเก่งนักเหรอเก่งนักเหรอก็เป็นได้แค่กระสอบทรายหรอกเว้ย แกไม่เก่งขนาด นั้นหรอก ฟาด
終わりあるな。
อ่าเออตัวต่อไปมา เออคิวต่อไปเอ้ยมานี่มานี่สนใจกันสนใจกันนิดเออไอหมอนั่นไอคามุอิมันไม่เลือดมันไม่ลดเลยเก่งนี่เก่งนี่เก่งนี่ ต่อยเข้าไปอืออืออืออื อือไม่ให้หรอกเว้ย
終わりやるな。
มาตัวต่อไป คามวย
疲れたね。
ปัดโถเอาเอาเออเอาจัดการไปเลยเอาเออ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 โอเคเหลือตัวตรงนู้น ไปไปเร็วก่อนเร็วเร็วก่อนไม่ใช่หมายถึงไปเร็วเข้าโอ้ย อยู่ดีๆสวนมาเฉย สวนมาเฉยเลยเหรอฮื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 อทำไมไม่มีฉากชินปจิเท่ๆบ้างวะเนี่ยเออเออ อ่ายิง ไปเข้าไปเรียบร้อย โอเค
私に挑むなんてひゃくねん早いね。
แล้วก็ฆ่าไม่จบ ท้ายก็ต้องมาเก็บเองอยู่ดีอืม
この調子で倒していくよ。
อืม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 เยี่ยเอา ฟาดฟาดฟาดเออแล้วก็ หวด
終わりやるな。
อ่า เอาแน่เอาแน่เอาแน่เนี่ย
うん、疲れたね。
ตี ตัวนี้เน้นน้ำหนัก กระทืบไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม
さて、一通り片付いたね。
่ อะไรแล้วอะไรแล้วต้องรีบไปช่วยก็อยู่ฝั่งนู้นเองนะไปได้แล้วเอาล้มแองแมงอยู่นั่นเฮ้ยกินอยู่ไหนวะคุณกิน คุณกินทำไมเห็นแต่เอาอยู่นู่น
どちらがここでくたばろうが、
ต่อให้พวกเราคนหนึ่งตายที่นี่
どちらかが必ず
คนหนึ่งก็ต้องส่งแก
てめえらを地獄に送る。
ไปลงนรกได้แน่นอน สภาพรอแร่ กินโทกิโดนเสียบที่ไหล่ไอ้นี่โดนทะลุท้องไอ้นี่โดนจิ้มตายังไม่ตายเหรอ
生き残る。貴様らは二人とも
พวกเจ้าทั้งคู่
ここで果てる定めだ。
ต้องตายที่นี่ อืมมาแล้วเว้ย มาช่วยแย้วกินจัง
残念。
แย่หน่อยนะ
どっちも死なないよ。
พวกเขายังไม่ตายที่นี่ไม่ได้
なぜならどっちも俺がやるから。
เพราะคนที่ต้องฆ่าคือฉัน
しんすけ、
ชินสุเกะ
こんなところで死なれちゃ困るよ。
ฆ่าให้เจ้าตายไม่ได้เจ้าสัญญาแล้วนี่
借りを返した暁にはやり合ってくれるって約束しただろ。
ที่จะสู้กับข้า และใช้หนี้ให้หมดก่อนน่ะ
誰にも銀ちゃんはやらせないね。
ว่าจะไม่ยอมให้ใครฆ่ากินจังทั้งนั้นน่ะคามุย
カムイ、お前にもな。
รวมถึงนายด้วย
なら生き抜いてみろ。
งั้นก็เอาชีวิตให้รอดได้พิสูจน์ให้ดูหน่อย
ここから。お前の強さ、
ว่าเธอ
証明してみろ。
แข็งแกร่งขึ้น ต่อไปสู้กันอย่างจริงจังสินะ แล้วตอนนี้ล่ะ ก็ยังได้เล่นคางุระ ตีไอ้ คาตาคุงิให้มองเท่งไปเลยได้ไหมเนี่ย ทำไมเรื่องมันเป็นสีเขียวอย่ามายุ่งกับกินจัง
私が守るし、
เออ มา
変わるために戦うわ。
そうだよ。
ฟาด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 ลุกขึ้นมาช่วยกันหน่อยเฮ้ยเออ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 เย้ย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 เงี้ยไป
死なれちゃ困るんだ。君たち二人は。
โอ้
私が
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาต่อยเข้าไป
これで決める
อย่ามาเกะกะยิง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  เต็มเหนียว โดนบ้างไหมเนี่ย ทำไมท่าไม้ตายมันดูใช้ยากๆอย่างนั้นไม่รู้ตีไม่ค่อยจะโดน อืมถ้ายิงนั่นโอเคอยู่ แต่ที่เหลือไม่ได้เรื่องเลย อย่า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  ขอใช้อีกทีได้ไหมเนี่ยถ้าไม่ตายโอเคทันอยู่เออ
これで決める
มอมเท่งซะเถอะแปะแปะแปะ โดดเข้าไป ตาย โดนไหมเนี่ย ไม่โดนเหรอหรือคนละตัววะ น่าจะไม่โดนอือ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 อ่า อามุยไปทำบ้าอะไรตรงนู้นเออ มันอยู่ทางนี้เฟ้ย เออเหมือนกูคุ้มกันอยู่คนเดียว โถ่เอ้ยทำหน้าที่หน่อยสิเฟ้ยกลับมาแล้วล่ะ ยิงกระโดดกระแทก ยิงใหม่กระโดดกระแทกเฮ้ยตายเลยเว้ย แรงอยู่อะ แรงอยู่อะแรงอยู่อะมาเลยมาเลยมาเลยคุ้มกันคนกิน เออเออเอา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  เออฟาดเข้าไป เออเออเออ
素敵な贈り物が来たの。
เออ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 กระโดดถีบแปลงร่าง
私の方ですね。
อ่าอย่ามายุ่งกับคุณกินอย่ามายุ่งกับคุณกินไปพ้นเออไม่ขนามือเลยนะสองยาโตะเออก่อนหน้านี้ part ที่แล้วเราสู้กับยาโตะเป็นร้อย เป็นพันด้วย เออไม่เก่งเท่านี้วะ <laughs> ถ้าเก่งขนาดนี้ทุกคนนะ คงไม่มีใครสู้มันได้แน่เป็นพันคน
これで決める
เออ ยิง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  เอาหมัดสอยดาว ฮุกฮุก จะฮุกหรือเสสอยดาวเอาเอาให้อย่างเอาสักอย่างเอาสักอย่าง อย่ามาโยงไปให้ พ้นตีเหรอ ตีคุณกินนะไอ้พวกบ้าไอ้พวกว่าไอ้พวกว่า ไอ้พวกบ้า
これで決める
เออยิงคุณกินยิงทิ้งเลยแล้วกัน <laughs> ไม่นกสักที เป็นตัวถั่วดีนัก ตายถ้าคุณกิน <laughs> เออเลือดลดด้วยนี่หว่าเออเออคาคาตรงนี้เลือดมันไม่ลดแหละ อืมไม่ช่วยแล้วกันปล่อยมันตาย <laughs> เออใครมายุ่งกับคุณกินจะฆ่าทิ้งไปหมด เออดูไอ้คำมุย เออมาช่วยกันสักทีต้องให้บ่นแล้วต้องให้บ่นต้องให้บ่นต้องให้ บ่นศัตรูมาแถมอีกแล้วเออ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 นี่อะไร อะไรกระโดดไม่โดน เฮ้ยอย่ามายุ่งกับคุณกินอืมอืม อ้าวนึกจะหมดก็หมด กลางร่ม
やるじゃないか、神楽。
ร่มนี่กันได้นะ กันได้เหรอ วาตาเลย <laughs>
これがパーフェクトレディーね。覚えておくよろし。
เอา เดี๋ยวดูถูกผู้หญิงชนะ เอาไม่สำเร็จอันหนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์โถแบบนี้คาซีนก็ไม่ได้เลยวะ ต้องมานั่งเก็บใหม่อีกอะเฮ้ยนี่ตัวอะไรอะ เหมือนลิงเลย โอเค เพิ่ม เอออีกโอ้โหได้เวลเนี้ย
なんか強くなった。
ฮ่า แล้วอ้าว
つくづく諦めのある。
ยังไงก็ไม่ยอมเลิกสินะ ใช่ ใครจะไปยอมตายวะ
この期に及んでまだしがみつくか。
ขนาดวาระสุดท้ายก็ยังไม่ยอมตัดใจ
まだ天に抗うか。
ยังจะท้าทายสวรรค์อยู่อีกเหรอ
いや、
ไม่ นี่คงเป็นลิขิตของสวรรค์ละมั้ง
これもまた天が定めしことか。引くぞ。
พอแล้ว อืม เสียตาไปข้างหนึ่ง อืม เอ่อ นี่มันใช่นี่ไหม เอ่อ โนบุเมะป่ะ ตอนเด็ก
翔よ、
โชโย
これが貴様のやりたかったことか。
นี่คือสิ่งที่แกต้องการเหรอ
私が抗ったのは
สิ่งที่ผมท้าทายน่ะไม่ใช่สวรรค์
天ではない。
แต่เป็นตัวเอง
自分です。奪うことしかしてこなかったこの手で
มือคู่นี้ที่เคยช่วงชิงต่างๆจากผู้คนก็น่าจะให้อะไรกับผู้คนได้บ้าง
何かを与えることができるんじゃないかとね。でも
แต่ว่า
結局叶いませんでした。
ก็ไม่อาจทำได้
与えられたのは私の方でしたよ。
แต่เป็นผมที่ได้สิ่งที่ล้ำค่ามาแทน
自分の弱さに翻弄され苦しむだけではない。
แต่ก็ต้องทนรับความเจ็บปวดความเจ็บปวดที่ต้องเผชิญหน้า
自分の弱さと向き合い、
และเปลี่ยนแปลงให้พ้น
抗い、
จากความอ่อนแอ
変わろうと苦しむこともできる。
ของตัวเองให้ได้
あの小さな侍たちが教えてくれました。
นี่คือสิ่งที่ซามูไรตัวน้อยสอนให้ผมรู้
人は
คนเราอ่ะ มีอิสระกว่าที่คิด
思ったより自由です。
抗うがいい。
ดิ้นรนไปเถอะ
それがあの男の弟子である
ถ้านั่นคือชะตากรรมของเหล่าลูกศิษย์ของแก
お前たちの定めだというのなら、抗い続けるがいい。
แล้วก็นะ ก็ดิ้นรนไป โดยดาบที่หักนั่นเถอะนะ
その折れた剣で。
新選組と松平の援軍が到着し、
เทนโดนชูถอยทัพไปเมื่อเห็นมัตสึดาระมาพร้อมกับชินเซนงุมิ
天道衆と奈落は引き上げていく。信信を新将軍として擁する天道衆に、
ชิเงชิเงะบอกว่าตัวเองนั้นไม่ใช่โชกุนอีกแล้ว
あくまで
แล้วก็
退位はせぬと告げる重重。
ไม่เป็นหุ่นเชิดให้กับพวกเทนโดนชู
君主など
บ้านเมืองนี้
もうこの国にはいないさ。
เจ้าผู้ปกครองไม่มีอีกต่อไปแล้ว
さればこそ
ก็เพราะอย่างนั้น
我々はもう一度取り戻さなければならない。
พวกเราจึงต้องนำสิ่งนั้นกลับมา
この混沌とした時代において
วิถีชีวิตที่พวกเรา
迷うことなき確固たる自分の在り方、
ไม่มีทางหลงทางในยามที่เกิดกาลิยุคเช่นนี้
それぞれの侍を、
ความเป็นซามูไรยังไงล่ะ
たとえ主君などいなくとも、
มันคือบทเรียนที่ข้าได้มา
友のため、
ต่อให้ผู้ปกครอง
大切なもののため、
ก็อาจสู้เพื่อเพื่อน
譲れぬ信念のため、
เพื่อสิ่งที่สำคัญที่สุด
人はそれぞれの主君のために、
เหล่าคนที่สู้เพื่อสิ่งนั้นเราต้องการที่จะเป็นซามูไรในแบบของตนให้ได้
それぞれの侍になることはできる。どんな混迷の中でも、
แม้จะอยู่ในท่ามกลางความสับสน
人は己なりの美しいと思う生き方を見つけ出すことはできる。
เราก็จะคิดว่าวิถีชีวิตนั้นช่างสวยงามเสมอ
これからの世に必要なのは
สิ่งที่โลกที่ต้องการ
そんな侍たちだ。
ก็คือซามูไรเหล่านั้นล่ะ
もはや我々の出る幕はない。
ไม่มีที่สำหรับพวกเราอีกต่อไปแล้ว
この国が
ถ้าแผ่นดินนี้เป็นอุปสรรคต่อการไขว่คว้าวิถีชีวิตของพวกเขา
彼らの生き方の妨げとなるのなら、哀れな人形と共に、私は喜んで
ข้าก็เต็มใจจะเป็นโชกุนคนสุดท้ายและพังไปพร้อมกับหุ่นเชิดนั่น
最後の将軍となろう。
ชิงเงะชิงเงะมุ่งหน้าไปที่เกียวโต
重重は新政権を樹立して
เพื่อจะตั้ง
天童州に対抗するために
รัฐบาลใหม่
京へ行く。江戸を
ชิงเงะชิงเงะฝากเอโดะให้กับ
新選組とお庭番衆に託して。
ชินเซงุมิและโอนิวาบังนะครับ
いつかお前が言ったな。
เจ้าเคยพูดว่า
次会う時に
สักวันที่เราเจอกันข้าควรจะเรียกว่ายังไง
私を何と呼べばいいかと。しげしげがいい。
ชิงเงะชิงเงะก็พอ
そう呼び合える時代に
เอาไว้พบกันใหม่
再び会おう。
ก็เรียกข้าด้วยชื่อนั้น
さらばだ。
ลาก่อนนะ
私の
เหล่าเพื่อนยาก
ダチ公たちよ。
เพื่อนตายของข้า ป้าแล้ว เหมือนสั่งเสียไงไม่รู้ คุ้มกันได้ ปลอดภัย ที่ไม่ปลอดภัยคือ เดี๋ยว อ้าว แล้วมันไม่ปลดล็อกอันนี้ล่ะ เหรอ อ๋อ ไม่ใช่อันเดียวกัน <laughs> อ่า
行くか。
เรายังไม่มีคัตซีนกันนี่หว่า อ่า อันสุดท้ายนะครับ ยังเก็บไม่ได้ใช่ไหม นี่ไง อ่า โอเค งั้นผมไปเก็บแป๊บหนึ่งครับ โอเค กว่าจะได้โอ้ยคาวุระจัง
さて、やるか。
にしゅうかんご、
สองสัปดาห์ต่อมาทาคาซุกิได้รับบาดเจ็บสาหัสยังไม่ได้สติ
重傷を負った高杉は意識不明の状態が続く。
ใช่ ทะลุขึ้นมาได้แกก็เก่งแล้วล่ะ
カムイたちのだいなな師団も
คามุยกับกองกำลังที่เจ็ดของกองกำลังฮารุซาเมะ
仲間だった春雨から狙われることに。
กลายเป็นแค่อดีต
彼らを切り捨てた信信は
โนบุโนบุทรยศ พวกเขาแต่ก็ตั้ง
新将軍として人々の前に現れた。
ก่อตั้งทอง
一体これから
รัฐบาลใหม่นะครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อเหรอครับ
時代はどうなってしまうんでしょう。
夜明け前だ。
ก่อนรุ่งสาง
夜明け前が一番暗え。
ช่วงที่มืดที่สุดก่อนรุ่งสาง
だが、
แต่
目をつむるな。
อย่าได้ละสายตาล่ะ
闇から目をそらした奴には、
ถ้าละไปจากความมืด จะไม่มีวันได้เห็นแสงสว่างในวันนั้น
明日に差す光も見えねえ。たとえこの先、
ต่อให้วันนั้น
どんなに深い夜が待っていてもな。
今日の重重は
ผู้รับใช้เก่าของชิงเงะชิงเงะ
天使の庇護のもと、
เขาจึงขอแรงให้ช่วย
新政権樹立に向けて動いていた。
สร้างการปกครองใหม่นะครับ
失脚させられたかつての忠臣たちも
คนที่คุ้มกันของเขาก็ถูกออกคำสั่งให้
続々とそのもとへ集う。
ไม่ต้องตามมานะครับ ก็คืออยู่คนเดียวห้ามกลางกับทหารเก่าๆของเขานะครับ เอาอย่าบอกนะว่า เฮ้ย เอากูสู้แทบตาย ทั้งหมดนี่เพื่ออะไรแต่นั่น
だがその中の一人が
ชิงเงะชิงเงะถูกเข็มอาบยาพิษนั่นไง
隠し持った毒針で重重に致命傷を与える。
อืม ตายซะ
もうよい。
พอได้แล้วล่ะ
そうか。
งั้นเหรอ
これでようやく私は、
ในที่สุดข้าก็
ただのしげしげに戻れるのだな。
ได้เป็นแค่คนที่ชื่อชิเงะชิเงะสักที อ้าว อ้าวแล้วตัดมา ปัดโถเอ้ย อุตส่าห์ปกป้องแทบตาย อ้าว แล้วทำไมตัดมาอยู่กับน้องสาววะเนี่ย งงกันเนี่ย
どうですか、兄上様。
เป็นยังไงบ้างคะ ท่านพี่
そよ。
โซโยะ
ただの兄に戻っても、
พี่น่ะกลับมาเป็นแค่พี่ชายคนหนึ่งแล้ว
お前の入れた茶は、
แต่ชาของเจ้าที่ชงมานั้น
やっぱりぬるいな。
ยังไม่ไหวจริงๆ เอ้า ก็โดนเข็มทิ่มไปแล้ว
お、兄上様？
ท่านพี่
よっぽどお疲れだったんですね。
คงจะเหนื่อยมากสินะคะ
今日は
วันนี้ลืมเรื่องบ้านเมืองและโชกุนไปก่อน
国も将軍の立場も忘れて、ゆっくり休んでください。
พักผ่อนให้สบาย
おやすみなさい、
ฝันดีนะคะ
兄上様。
ท่านพี่ คืออะไรตายท่ามกลางตักของน้องอย่างเงี้ยเหรอ แม่จบเศร้าทุก part เลยเว้ย โอเคครับงั้น part นี้ผมขอจบเช่นนี้ก่อนแล้วกัน ยังไงใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย